เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ออกงานได้คุยกับไมค์จริงๆคุยกับกล้องจริง
โอ้ล่าสุดก็น่าจะสามสามเดือนสี่เดือนได้มั้งครับที่มีโอกาสได้เจอพี่ๆเยอะๆแบบนี้
ๆอื
ครับผม
ม
ก็คิดถึงครับคิดถึง
เตรียมตัวมาเยอะไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์มันก็ค่อนข้างที่จะแบบยังรุนแรงอยู่
เออเราเราจะเป็น save การเป็นการ save ตัวเองมากกว่าครับพยายามแบบเอ่อรักษาตัวเองให้ปลอดภัยมากที่สุดครับผมเพราะว่าเราก็ต้องทำทำงานอีกค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เป็นคนที่จะต้องมาพบปะพี่ๆหลายๆคนด้วยเราก็พยายามจะ save ให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดด้วยครับ
อย่างนี้คือกับ
ช่วงเวลา
swab ทุกวันเลยมะเพราะเรามีงานเกือบทุกวัน
ทุกวัน
อยากรู้ว่ามึง
ทุกวันที่มีงานครับ
เออเออเป็นยังไงบ้างกับโพรงจมูกของเรา
ก็ ก็อาจจะโพรงจมูกอักเสบก่อนเป็นโควิดครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาดูแลตัวเองยังไงอะคะ
อ๋อช่วงนี้ก็ถ้าถ้าวันไหนที่เราต้องออกไปข้างนอกนะครับเราก็พยายามจะล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์แบบเราจับอะไรมาปุ๊บพี่พี่เดียที่เป็นช่างแต่งหน้าเขาก็จะเอาแอลกอฮอล์มาฉีดให้ผมล้างเลยผมก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดด้วยครับใส่แมสใส่อะไรด้วย
อ่ะแล้วถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำงานอะ
ไม่ได้ทำงานเราก็จะนอนอยู่ห้องครับก็จะเจอแต่อาซาเจอแต่อาซาทั้งวันเลยครับเป็นน้องแมวครับผม
อืมเรียกได้ว่าชีวิตเราก็อยู่กับอาซาตลอดตอนนี้
ใช่ครับช่วงนี้ถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานก็คือจะมีแต่อาซาครับตื่นมาก็เจออาซาก่อนนอนก็เจออาซาครับ
อย่างอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาคือยังมีงานยังต้องออกไปทำงานเยอะแค่ไหน
ก็มีเรื่อยๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เอ่อเลื่อนมาจากเดือนเดือนก่อนๆอะไรเงี้ยครับที่เขาปิดไม่ให้ไม่ให้ทำการถ่ายทำไปก็อาจจะเลื่อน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 มาเรื่อยๆครับก็ถ่ายงานค้างๆครับ
แต่เขายังมีมาตรการใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ทำตามมาตรการทุกอย่างเลยครับ
อย่างของกราฟเองมีงานแบบว่าต้องเลื่อนหรือดองไว้หรืออะไรเงี้ยอยู่อะคะ
โอ้มีมีเยอะเลยครับมีเยอะเลยครับหลายงานที่จริงๆจะต้องถ่ายตั้งแต่เดือนเมษาก็มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายก็มีครับผมก็ถ้าอะไรๆดีขึ้นก็น่าจะได้ถ่ายแล้วก็ได้รับชมกันเร็วๆนี้ครับ
เยอะไหมคะ
แต่ดูเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราก็เหมือนมีมีงานมีพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เยอะไหมครับไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เราก็ออนไลน์ออนไลน์ทุก
เอ อ
เออเออ
สัปดาห์เลยนะ
<laughs> ก็ก็เอาจริงๆเราก็ตามตามพี่เบสพี่เบิ้มอยู่แล้วครับเราก็เห็นให้พี่เบิ้มพี่เบสดูตามความเหมาะสมครับถ้าเกิดเขาโอเคเราก็โอเคครับ
อืมแสดงว่าก็ยังเจอแฟนคลับตลอดเวลาในการออนไลน์
ออนไลน์ก็มีบ้างครับ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นในแบบ Twitter ครับผม เพราะว่าเราจะชอบเข้าไปส่องพวกแท็กแท็กของเราครับผม พอเข้าไปก็เจอพี่ๆแฟนคลับเขาแบบพิมพ์คิดถึง ออกมาโพสต์ IG บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างล่าสุดก็แฮชแท็กสิบสี่วันกับกราฟหรือเปล่า
อืม
อาใช่ครับผมแล้วตอนนั้นมันเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่ช่วงนั้นเขาล็อก LockDown ใช่ไหมครับสิบสี่วันแล้วแบบเป็นวันที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยเราก็ไม่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับด้วยเราก็เลยหากิจกรรมทำกันครับว่า เราจะทำอะไรให้เรารู้สึกให้พี่ๆแฟนคลับเขารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับเขาใน สิบสี่ วันที่แบบเขาเขาอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม เหมือนกับการใช้โซเชียลเพื่อที่แบบเชื่อมกับแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำให้แบบหาหายคิดถึงแล้วกันทำให้หายคิดถึงกัน
อืมมันได้ผลเยอะไหมคะ
ก็ได้ผลนะครับเพราะว่าในในคลิปแต่ละคลิปเราก็จะมีแบบใส่ใส่กิมมิคใส่ลูกเล่นใส่ตัวอักษรแบบในแต่ละคลิปไปด้วยแล้วก็ให้พี่ๆแฟนคลับเขามารวมเป็นคำเองครับผม
ค่ะเทคนิคนี้ไม่อยากให้แฟนคลับลืมใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับผม
อืมอืมอืม
<laughs> หรือยังไงคะกลัฟ
<laughs> อะไรนะครับ
เทคนิคนี้ทำให้แฟนคลับได้เห็นหน้าเราตลอดเวลาในโซเชียล
อ๋อใช่ครับพี่ๆแฟนคลับเขาเอาจริงๆพี่ๆแฟนคลับเขาก็คิดถึงเราทุกคนแหละครับแต่ว่าเราก็พยายามแบบเอออยากจะออกมาให้พี่ๆแฟนคลับเขาได้เห็นหน้าบ่อยที่สุดด้วยเขาจะได้แบบหายคิดถึงเรา
อย่างเวลาเขาอ้อนบอกว่าอยากให้กลัฟลงรูปบ่อยๆเราจะมีเหตุผลยังไงให้เขาบ้าง
เอาจริงๆผมก็อยากลงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยมันก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยมีรูปด้วยครับแล้วด้วยความแบบที่ตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีรูปลงครับผม
อืมอย่างแม้ช่วงโควิดที่ผ่านมาแม้คนอื่นเขาจะอยู่บ้านกันแต่กลัฟก็มีงานไลฟ์นู่นไลฟ์นี่แต่พรีเซนเตอร์เราก็หนาแน่นอยู่
ก็เรื่อยๆแล้วกันครับใช้คำว่าเรื่อยๆแล้วกันครับ
อืม
เท่าที่เท่าที่ที่เท่าที่เราดูตอนเนี้ยคือมันมีเยอะแค่ไหนอะคะ
โอ
กี่ตั้ว
วิถ้าจะเยอะเพราะนึกนาน
ให้ยืมมือพี่ไหมลูกน่าจะไม่พอ
กี่ตัวครับต้องต้องถามผู้จัดการครับวันนี้ผมก็
เป็นสิบมากเออ
ก็น่าจะ
มากมากกว่าสิบตัวไหม
ประมาณสิบแล้วกันครับ
อืม
ประมาณสิบ
อืม
เรียกได้ว่าสถานการณ์ไม่ทำให้เราแบบว่าได้รับผลกระทบใด
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะครับที่ support กัน <laughs> อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาแบบคอย
เออ
support เราทำให้แบบพี่ๆแบรนด์ต่างๆเขาเห็นว่าเออพี่ๆแฟนคลับเราพร้อมจะ support เราเสมอด้วยครับ
อืม จริงๆเราก็เป็นมาทุกส่วนแล้วใช่ไหม
เหลือตอนนี้เหลือเหลือบนช่วงหน้ามียังครับ
มีแล้วเป็นที่เออ
ตัวก็มีแล้ว
เราจะลูบคำทั้งตัวแล้วนะลูก
เหลือเหลือขาไหมครับขายังไม่มีครับ
เออ
เออจะแล้วขาแล้วจะขายอะไรลูก
รองเท้าครับรองเท้า
เออ
อ๋อก็ที่หยุดหายใจสิ
เออ เออ
อื
อันนี้คือสามารถติดต่อมาได้เลย
ม
ได้ครับผมติดต่อทางพี่เบสพี่เบิ้มได้เลยครับขึ้นเบอร์ได้ไหมครับ
อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าตอนนี้เราเป็นแบบเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ได้แล้วไหม
โอ้ไม่ถึงเจ้าพ่อหรอกครับก็เป็นเป็นน้องใหม่แล้วนะครับเป็นน้องใหม่เริ่มเริ่มรับพรีเซนเตอร์ครับเป็นน้องใหม่ที่เริ่มรับพรีเซนเตอร์ครับผม
อืมกลัฟถือว่ากลัฟโชคดีมั้ยอย่างหลายคนในช่วงนี้ลูกค้าบางคนอาจจะไม่อยากใช้เงินแต่เขาก็ยังใช้เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็รู้สึกรู้สึกโชคดีครับก็รู้สึกโชคดีแล้วก็ดีใจที่แบบทางแบรนด์เขาเห็นว่าเรามีคุณสมบัติเหมาะกับแบรนด์เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาครับก็ขอบคุณที่ให้โอกาสครับ
จริงๆเรามีอ่าบริการหลังการขายยังไงคะทำให้ลูกค้าแบบติดอกติดใจใช้บริการเออ
Service service service
อ๋อบริการหลัง
ค่ะ
ก็จะมีแบบ
ทั้งลูกค้าเองแล้วก็แฟนคลับเองอย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติแบบบางทีแบบผมไปไลฟ์ของที่เป็นแบบแบรนด์ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยครับหลังไลฟ์เราก็จะมีการแบบวิดีโอคอลกันมีคุยกับพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เทคนิคตรงนี้เราเราได้จากไหนคะการ
อ๋อทางแบรนด์จัดให้ครับ
อ่ะอย่างล่าสุดเห็นมีภาพกับพี่เจนนี่ออกมา
ครับ
อ่า
เออ
อ่าในที่สุดก็ได้ fitting สักที
เออได้เปิดตัวสักทีเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ก็ใช่ครับอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับพี่เจนนี่ด้วย จริงๆก่อนหน้านั้นเราก็มีโอกาสได้เจอกันมาแล้วครับ แต่ว่าเราก็จะเป็นการเวิร์กช็อปกันซะมากกว่าครับผมนะครั้งนั้นก็เป็นการแบบได้ถ่ายรูปร่วมกันครั้งแรก
อืม ตอนนั้นที่เวิร์กช็อปกันได้คุยอะไรกับพี่เขาไหมเพราะด้วยความที่เราก็ได้เจอพี่เขาครั้งแรกและได้ประกบพี่เขาด้วย
คุยเยอะเลยครับ เพราะว่า ครั้งแรกเหมือนกับเราก็ยังจะมีความเกร็งๆอยู่ เพราะว่าพี่เขาด้วยความที่แบบเขาเป็นเอ่อดาราที่แบบผ่านมาหลายเรื่องแล้ว แล้วแบบมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก แล้วด้วยความที่เรายังใหม่ด้วย เราก็เลยพยายาม จะคุยเพื่อเหมือนละลายพฤติกรรมของเราด้วยครับ แล้วก็ชวนพี่เขาคุยถามแบบถามแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เล่นมาอะไรเป็นไงพระเอกคนแรกของพี่เจนนี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบ พระเอกคนแรกของพี่เขาคือพี่นกฉัตรชัย จนปัจจุบันตอนนี้มาเล่นคู่กับผมก็โอ้โห
อืม
พี่เจนนี่ก็เป็นนางเอกที่แบบอยู่อยู่มานานมากๆครับ เราก็ได้ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันค่อนข้างเยอะเลยครับ เกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตเงี้ยครับทำให้เราเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นด้วย
คือแต่พี่เจนนี่เขาไม่ได้รับละครมานานมากแล้วนะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ตอนแรกบอกว่านางเอกเป็นพี่เจนนี่ครับ
อืม
เพราะว่าตอนแรกเห็นว่าพี่เขาไม่ได้รับละคร กลับมารับเรื่องแรกก็เป็นผมเลยก็ กดดันไหมก็นิดนึงครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันครับ
เก่งไหมเก่งไหม
ก็เกรงครับ
เขาคือเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ
ใช่ครับ อย่างในเรื่องเอ่อมุนินมุตาครับ โอ้โหคือแบบเห็นพี่เขาเล่นแล้วแบบ
อืม
ถ้าผมเจออย่างนั้นในซีนกับพี่เขาคือแบบจะเอาพี่เขาอยู่หรือเปล่า
อืม
เรามีการเข้าเวิร์กช็อปเพิ่มไหมคะจะได้เรียนเล่นกับคุณแม่
ก็มีมีมีเวิร์กช็อปแต่งหน้าครับ
การแสดงอย่างเงี้ยค่ะ
ไอที่รูปมันออกมาใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
อ่าใช่ครับ
แต่งนะ
แต่งหน้าที่ที่ต้องปัดแก้มอะไรเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับที่ต้องเขาเรียกบล็อกตาเหรอครับ
เออเห็นบอกว่าอย่าเขียนสูงมากอย่าอย่าแต่งหน้าลอยใช่ไหมที่คนแฟนคลับชอบแซว
เขียนตา อ่าใช่ครับมัน
มันเป็นยังไงบ้างซีนนั้นที่ต้องเวิร์กช็อป
มันค่อนข้างยากนะครับสำหรับการแต่งหน้า การแต่งหน้าคนอื่นก็ยังก็ถือว่ายากแล้ว แต่ว่าพอเราต้องมานั่งแต่งหน้าตัวเอง มันยิ่งมีความยากขึ้นไปใหญ่เลยครับ เพราะว่า มุมมองที่เราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเท่ากับเรามองหน้าคนอื่นครับพอเรามาแต่งเองเราก็ต้องแบบมีความตั้งใจนิดนึง แต่ว่าในเรื่องเนี่ยตัวกัตก็คือแบบจะเป็นเอ่อช่างแต่งหน้าที่แบบมีความเป็นมืออาชีพ มีความโปรครับ
อืม
เราก็เลยต้องฝึกเรื่องแบบความโปรหรือว่าจริตอะไรในการแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยครับ
ปกติเราแต่งหน้าเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
เราดู feedback จากแฟนคลับเยอะไหมคะแบบว่าเราควรปรับตรงไหนยังไงบ้าง
ก็ก็เห็นที่พี่แฟนคลับเขาแซวๆบ้างครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแซวครับผม
อืม
แซวเรื่องอะไรเป็น
แซวเรื่องสวยสวยเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออใช่
อ๋อแต่งหน้าเป็นแบบเป็นดูเป็นสวย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีแบบการเขียนเขียนขอบตาบล็อกตากรีดอายไลเนอร์อะไรด้วยครับ
ปัดแก้ม
อืมทุกวัน
แต่เราน่าจะชินแล้วอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็
อืม
ชินถ้าคนอื่นแต่งให้ครับแต่แต่งเองไม่ชินเลยครับ
แซว
มันอะไรยากสุดอะไร
หมายถึงว่าโดยปกติ
เอออะไรยากสุดในการแต่งหน้า
ยากสุดในการแต่งหน้า
ตรงตาเนี่ยแหละครับผมว่ายากสุดแล้วครับถ้ารวมทั้งหน้าเลยนะครับส่วนอื่นก็แบบเออปัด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 แต่ว่าส่วนตรงตาเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีความประณีตแล้วถ้าเกิดสมมุติเราขีดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เหมือนอีกข้างเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลบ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 ทีนึงก็คือแบบมันก็จะเลอะพอเลอะเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมานั่งเช็ดอีกแล้วก็นั่งเขียนใหม่มันก็จะยากครับ
ผู้ชาย เราใช้เวลากี่
แสดงว่าในแสดงว่าในบทมันค่อนข้างที่ต้องเป็นมืออาชีพมากเลย
ใช่ครับเพราะในเรื่องรู้สึกจะเป็น
Makeup artist
เอ่อ
บล็อกเกอร์
อันดับต้นๆเป็น beauty
บล็อกเกอร์
ประมาณ beauty blogger อันดับต้นๆของประเทศครับ
อืม
ตอนนี้สามารถแต่งอะไรได้เองบ้างไหม
ก็ถ้าลงรองพื้นอะไรธรรมดาก็โอเคครับแต่ว่าเรื่องเรื่องตาอะไรอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับผมเพราะมันค่อนข้างจะยาก
หลังจากวันนั้นเวิร์กช็อปเสร็จมีการกลับไปทำที่บ้านไหมหรือว่าคุณแม่มาลองบ้าง
อ่า
มีมีให้มีให้พี่เดียมาสอนเพิ่มครับ
เออ
ได้ลองแต่งใครแล้วหรือยัง
สอนเพิ่มที่ห้อง แต่งพี่ไก่ครับ
แก่เวลา
พี่ไก่ว
พี่ไก่วรา
อยู่
พี่ไก่ว
ยุทธทำไม
รา
รายุทธครับ
ทำไมเขาถึงยอมเธอขนาดนั้น
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเหมือนวันนั้นผมไปเวิร์กช็อปตอนแรกเขาก็ให้ผมอ่ะลองแต่งหน้าตัวเองก่อนพอผมแต่งหน้าตัวเองเสร็จปุ๊บก็
อืม
เหมือนอยากอยากให้ลองแต่งพี่ไก่ดูพี่ไก่เขาก็เลยมานั่งเป็นแบบให้ผมแต่งครับผมก็แต่ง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 ออกมาพี่ไก่ก็บอกเออก็ใช้ได้
เออ
ก็พอใช้ได้ครับ
อย่างวันนี้เราแต่งเองด้วยหรือเปล่ามางาน
อืม
เอาไม่ไม่ไม่ครับ
นี่เห็นเหรอว่าดีขนาดนั้น
ฉันหันไปดูให้แขกให้
แต่ของแต่ของกัฟ
อ่าอ่า
แต่ของกัฟพอคลิปออกมาคนก็บอกว่าแต่งแล้วสวย
อ่า
ใช่ครับแต่ว่ากว่าจะออกมาได้หน้าอย่างนั้นเสียเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆได้ครับกว่าจะออกมาได้อย่างนั้น
อืม พอกัฟดูคลิปตัวเองว่าชมไหมว่าเออเราหน้าหวานเราหน้าสวยไหม เพราะแฟนคลับเอาไปเอาไปตัดต่อวิกนะ
ก็สวยสวยก็ได้ครับ สวยก็ได้ครับ
แต่จริงๆกับน่าจะชินเนอะเพราะเหมือนแบบทุกคนก็
ใช่ครับ
พูดบ่อยว่าเรื่องว่าเออ
ใช่เขาชอบชมว่าผมสวยมาตั้งนานแล้วครับ <laughs> หล่อคำว่าหล่อนี่จะเห็นน้อยน้อยกว่าครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสวยครับ
อืม
แต่เราอยากได้แบบไหนบ้างกันให้ชมว่าอะไร
อืม
อืม น่ารักแล้วกันครับ
อืม
ตอนนี้แฟนๆก็เรียกกัจจัง เราเรียกกัจจัง
ใช่ครับตอนนี้ไปที่ไหนก็จะมีแต่กัด
อ่า
กัดจังของคุณวาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะครับ
อืมเป็นไงชอบไหมครับชื่อนี้
ก็น่ารักดีนะครับกัดจังมันก็คล้ายๆค่อนข้างคล้ายกับชื่อผมด้วยครับกัดกับกัดกับ
อืม
ก็น่ารักดีครับ
เห็นว่าจะเริ่มถ่ายเดือนตุลาใช่ไหม
ก็ถ้าเขาเปิดให้ถ่ายอะไรทุกอย่างเรียบร้อยโอเคก็น่าจะราวๆนั้นแหละครับ
แต่ดูเหมือนกับพอเจอพี่เจนนี่บ่อยๆขึ้นดูแบบสบายขึ้นไม่เก่งไม่
ใช่ครับ เพราะว่าครั้งแรกเราเราก็เป็นเด็กเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับ พอมาเข้ามาแล้วก็มาเจอกับคนที่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของประเทศเลย เราก็จะมีความเกรงในช่วงแรกครับ แต่พอได้คุยพี่เจนนี่เขาก็น่ารักมากครับ ก็เลยไม่ไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่
อืมอันนี้เป็นจานด่วนเลยมั้ยเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นความหวังของช่องเหมือนกัน
โอ้ความหวังเลยเหรอครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันครับ
อันนี้คือมีแค่เรื่องเดียวลีดก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ที่แน่ๆก็มีเรื่องเดียวครับ
อืม
กดดันไหมคะเพราะว่าเราก็นี่คือเรื่องแรกของช่องสามด้วย
ก็กดกดดันนะครับ เพราะว่าเราเราก็ใหม่สำหรับละครด้วยครับ เพราะว่าการถ่ายหรือว่าเอ่อบทบาทอะไรต่างๆ ก็จะค่อนข้างแตกต่างกับซีรีส์ด้วย เราก็เลยต้องศึกษาทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ
แฟนคลับว่ายังไงบ้างจะได้เห็นผลงานของพี่กัฟแล้วเนี่ย
ก็รอกันครับพี่แฟนคลับเขาก็แบบคอยส่งกำลังใจคอยแบบคอยเชียร์ว่าแบบเออทำให้เต็มที่คอยติดตามรอติดตามอยู่นะก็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 อยากอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะออกมาสนุกแน่ๆเพราะในหนังเรื่องมันมีแบบเอ่อดราม่าก็มี comedy ก็มีอะไรก็คือครบรสเลยครับ
กับรู้สึกยังไงว่าวันที่กลับเข้าช่องสามอะแฟนคลับเขาค่อนข้างแบบโหตื่นเต้นมากๆให้การต้อนรับแบบโหมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนั่นแหละครับที่แบบคอยคอย support คอยดูแลหรือว่าคอยตามไปให้กำลังใจในเรื่องต่างๆพอเขาเห็นว่าเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่กับเอ่อบ้านของทางช่องสามเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเห็นว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในในอาชีพในการงานอาชีพของเราพี่ๆเขาก็อยากจะมาอยู่ใน moment นั้นผมก็ดีใจมากๆครับ
อืมแสดงว่าเขาก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น
ใช่ครับ
อืมเพราะเห็นล่าเห็นล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยก็ประกาศเลยว่ากลัฟคณาวุฒิกำเนิดพลอย
พี่ๆเขาก็น่ารัก ใช่ครับกลายกลายเป็นกัฟกำเนิดพลอยไปแล้วครับผม
น้องรักของผม รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้สถาปนาเพราะพี่หนุ่มปกติไม่ค่อยให้ใครนะ
<laughs> ก็ดีใจครับเพราะว่าพี่หนุ่มเขาก็เป็นคนที่เราก็เอ่อให้ให้ความเคารพให้ความนับถือเพราะว่าเราเห็นผลงานเขาหรือว่าเห็นเขาในรายการต่างๆเนี่ยพอเราได้ดูเขาเราก็คิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่าเป็นนักข่าวเนี่ยเราก็อยากจะเอ่อทำแบบพี่หนุ่มเหมือนกันครับ
อืม อืม เป็นไอดอลเลย
ใช่ครับ
อืมเราเกิดทันในยุคของพี่ที่เขาเฟื่องฟูไหม
เฟื่องฟูมารู้อีกทีก็ตอนที่พี่เขาแต่งงาน
อืม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก่อนแต่งงานเรารู้ประวัติพี่เขาไหม
ก็รู้รู้มาบ้างครับ
เอออยากเดินตามรอยพี่เขามาเพราะว่าเราเป็นน้องเขา ถามเบาว่ะ
ก็กับกับกับก็เป็นกับดีกว่าครับ
อ่าหลังอยากถามเรื่อง fan meeting บ้างหลังจากนี้มีมี plan อะไรไหมคะหลังจากโควิดเนี้ยค่ะ
ถ้าหลังโควิดก็อาจจะมีครับผมพวกแฟนมีตหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะยังยากอยู่ครับผมก็อยากให้รอติดตามครับ
อืมอ่ะ
ถามถึงเรื่องที่ไปบริจาคข้าวอะไรเงี้ยคือเดือนที่ผ่านมานี่เห็นว่ามีการบริจาคข้าวตามชุมชน
ครับผม ใช่ครับ
อืมคือจะทำแบบนี้อีกต่อต่อไปแค่ไหน
วางแผนยังไงบ้าง
พรุ่งนี้เอาจริงๆพรุ่งนี้ก็ครบครบตามเป้าที่วางไว้แล้วครับ
ย้อนกลับย้อนกลับไปคือมันเกิดจากอะไรที่เราตั้งเป้าไว้โครงการ
ทำไมเออ
ว่างครับ
เนี้ย อะไรนะ
ตอนตอนแรกคือคือว่างเลยครับ คือเราพอเราว่างแล้วเราก็ไม่ไม่รู้ว่าเราเราจะทำอะไรดี แต่พอเราได้เห็นแบบในหลาย ๆ ชุมชนแถวๆบ้านเราอย่างเงี้ยครับเขาบางที่ก็ยังแบบมีหน่วยงานที่แบบเข้าไปช่วยได้ไม่ถึง เราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ครับว่าเออตอนนี้เราก็ว่างเนาะเราก็หาอะไรทำที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าคุณแม่ก็เลยเสนอเป็นแบบผัดกับข้าวมาครับทำกับข้าว
อืมอืม อืม
เพราะว่าคุณแม่เขาก็มีร้านที่แบบรู้จักอยู่ด้วยอยู่ด้วยแล้วครับ
อืม ก็คือเป็นร้านแถวบ้านที่เขาแบบว่าอาจจะขายไม่ได้ในช่วงนั้นหรือว่า
อืม
อาใช่ครับคุณแม่เขาก็เลยไปเหมาครับผมทั้งหมด
อืม
อืม
แล้วก็ตอนนำไปแจกให้แต่ละชุมชนวันหนึ่งก็ประมาณ สองสาม ชุมชนชุมชนหนึ่งก็ ร้อยสองร้อย ประมาณเนี้ยครับ
คือเท่าที่เท่าที่บริจาคมานี่คือบริจาคไปประมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อข้าวกล่องใช่ไหมครับตอนนี้น่าจะได้ประมาณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สองพัน เกือบเกือบ สามพัน แล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะครบแล้ว
อืม อืมแล้วต่อไปคือจะมีเพราะว่าเหมือนแบบเราทำกิจกรรมแบบเนี้ยมาเรื่อยๆนะก่อนที่เป็นข้าวกล่องก็มีแจกของใช่ไหม
อาใช่ครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีเป็นทำเป็นถุงยังชีพต่อครับเหมือนกับที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเอ่อมีพี่แฟนคลับเขาแบบติดต่อเข้ามาทางบ้าน
อืม
Official ค่อนข้างเยอะว่าเขาอยากส่งเป็นแบบพวกข้าวสารหรือว่าพวกของใช้ที่จำเป็นอะไรอย่างงี้มาครับเราก็เลยเอองั้นเดี๋ยวทำเป็นอีกรอบหนึ่งแล้วกันทำเป็นถุงยางถุงยังชีพไปเลยครับผมก็น่าจะทำประมาณ
อืม
หนึ่งพัน ชุดราวๆนั้น
คือตั้งใจว่าจะไปแจกที่ไหนอะไรยังไงคะ
ก็น่าจะชุมชนใกล้ๆบ้านเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับเพราะว่ายังมีอีกหลายชุมชนเลยที่เขายังไม่ได้รับการช่วยเหลือครับผม
อืม
อืม
อันนี้เราได้ลงพื้นที่เองด้วยไหมครับ
โอ้ไม่ถึงขนาดลงพื้นที่เองครับเพราะว่าถ้าพูดตรงๆเราก็ต้อง save save ตัวเองด้วยเพราะว่าเราก็ต้องออกไปพบปะผู้คนค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราติดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอคนอื่นผู้คนอีกเยอะเลยก็กลายเป็นว่าจะแพร่เชื้อออกไปอีกครับก็พยายาม save ตัวเอง
ตั้งใจจะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับเรื่อยๆไหมครับ
ก็ถ้าถ้าเป็นข้าวกล่องก็น่าจะจบพรุ่งนี้แหละครับแต่ว่าจะจะมีเปิดอีกไหมอันนี้ก็เดี๋ยวอยากให้รอติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าถุงยังชีพก็น่าจะเอาให้ครบประมาณ หนึ่งพัน ชุด
อืม
ก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อัน อันนี้เงินส่วนตัวเลยใช่ไหมครับไม่มีการแบบรับบริจาค
ก็มีของผมด้วยก็มีของพี่ๆแฟนคลับที่แบบบริจาคเข้ามาด้วยครับ
อืม
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะ